คนที่ถวายทานแล้วเนี่ยย่อมได้โภคะมากโภคสมบัติมากนะ แล้วก็จะเป็นผู้มีรูปร่างงามผิวพรรณงาม แล้วบริวารชนของเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุตรภรรยาข้าทาสคนใช้กรรมกรเนี่ยจะเชื่อฟังคำสั่งเขา นะ แล้ว พระเจ้าบอกนอกจากนั้นเนี่ยทรัพย์ของเขาเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายจากน้ำจากไฟจากพระราชาจากโจรจากทายาทอันไม่เป็นที่รักทรัพย์ของเราจะปลอดภัยดูทรัพย์บางคนมีแล้วไม่ปลอดภัยนะถูกปล้นถูกอะไรเนี่ยนะอันนี้เป็นอานิสงส์จากการไม่เคยให้ทาน นะ แล้วก็ <coughs> อานิสงส์ นะตรงนี้เนี่ยจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งนะเราให้ทานโดยความเคารพให้ทานโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนเองนะ ไม่ให้ของที่เป็นเดนเห็นผลที่จะพึงมาถึงแล้วให้ นะนี่คืออาการห้าอย่างที่ผู้เจ้าบอกเอาไว้ว่าการทำทานเนี่ยจะต้องให้ด้วยศรัทธาให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนนะอย่างนี้ เราก็จะได้อานิสงส์ครบตามนี้